The Secret Line Official Account ตอนที่ 33 การตรวจสอบแพ็กเกจบน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการตรวจสอบแพ็กเกจนะครับ ของโปรแกรม Line Official Account บน Computer นั่นเอง โอเค ก่อนหน้าที่จะไปรับชมวิธีการ ติดตั้งหรือการซื้อแพ็กเกจนะครับ ก็ สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ จากขวามือบนของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาจากตัว i แล้วนะครับ จะมี playlist นะครับ สอนทั้ง Facebook นะครับ YouTube แล้วก็โปรแกรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ล่าสุดก็คือโปรแกรม Line Official Account นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 167 แล้วนะครับ ก็ย้อนกันไปดูได้นะครับ ซึ่งแต่ละคลิปนะครับผมก็จะทำการใส่ รันเลขไว้นะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะจ๊ะ โอเค มาดูวิธีการเข้ากันดีกว่าครับว่าทำยังไงบ้างนะจ๊ะ ก็ขั้นแรกก็ นำลิงก์นะครับตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปในช่องค้นหานะครับของโปรแกรม Google Chrome นั่นเอง ซึ่งลิงก์นี้ผมจะทำการ Copy ไว้ใน ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ ตรง description นะจ๊ะ สามารถ Copy นำไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเค ก็กดใช้งานผ่าน Computer ไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ ID ของเรานะครับ รอสักครู่หนึ่งจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็คือ หน้าต่างของโปรแกรม Line Official Account บน PC นั่นเอง ส่วนวิธีการดูแพ็กเกจนะครับ ให้เรากดที่ตั้งค่านะครับ ตรงขวามือบนของเราเลยนะจ๊ะ กดเข้าไปครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราสังเกตทางซ้ายมือสุดล่างสุดนะครับ จะมีคำว่าการใช้งานและ การเรียกเก็บเงินนะครับ กดเข้าไป นะครับ เมื่อกดมาแล้วจะมีหน้าต่างแดชบอร์ดดังนี้นะครับ ให้เราสังเกตดูครับว่าเราใช้แพ็กเกจแบบไหนอยู่นะครับ แล้วก็ Premium ID ไหม ถ้าไม่มีก็ สมัครได้นะครับ ซึ่งวิธีการสมัครผมก็แนะนำไว้คลิปที่ แล้วนะครับ อยู่ใน playlist นะครับ ก็สามารถกดย้อนไปดูได้นะจ๊ะ โอเค มาเลือกแพ็กเกจกันดีกว่าครับว่าแพ็กเกจรายเดือนมีแบบไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับแบบฟรี ก็ไม่เสียตังค์นะครับ แต่สามารถส่งข้อความได้ ฟรีทั้งหมด 1,000 ข้อความนะจ๊ะ ก็นะครับ กำลังใช้งานอยู่นะครับ ส่วนแบบ Basic ก็ 36 US ดอลลาร์นะครับ ใช้งานได้ 15,000 ข้อความนะครับ กดอัปเกรดได้เลยนะจ๊ะ ตามนี้เลย ส่วนถ้าเราสมัครอยู่ในช่วงวันท้ายๆนะครับ มันก็จะคำนวณมาว่าใช้งานได้ทั้งหมดกี่วันนะครับ แล้วก็ทั้งหมดกี่ข้อความนะครับต่อนะครับวันนะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนราคานะครับ ก็อยู่ประมาณ 1,100 บาทนะครับต่อ 36 US ดอลลาร์ในราคาเงินไทยตอนนี้นะครับ โอเค ส่วนแบบโปรนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับในราคาที่ 45 US ดอลลาร์ก็ประมาณเงินไทยก็ 1,377 บาทนะครับ ก็ส่งข้อความได้สูงสุดถึง 35,000 ข้อความเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วน Premium ID นะครับ ผมก็สอนไว้แล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วก็ 12 US ดอลลาร์นะครับ สามารถลบได้เลยนะ อุ้ย อย่าลบ <laughs> 300 กว่าบาทเลยนะ <laughs> นี่ครับ แต่เราสามารถยกเลิกการต่ออายุได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น เราซื้อปีเดียวนะครับ แล้วเราก็ยกเลิกการต่ออายุอัตโนมัตินั่นเอง โอเค ประวัติก็คือประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตามนี้เลย โอเค ส่วนวิธีการชำระเงินก็สอนไว้แล้วนะครับ ก็ย้อนไปดูได้นะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ผมตอนนี้ทำช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook Fanpage นั่นเอง สามารถเข้าไปติดตามชมได้นะครับ แล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ซึ่งคลิปทุกคลิปนะครับจะย้ายมาอยู่ใน Facebook Fanpage เพื่ออำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆใน Facebook นั่นเอง โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ